มีดพี่เสียไปใส่
เห็นบอกเขาจะจอดอยู่นี่
เออมีท้าย
เสียอีหลีเอาตอนนี้มีดหน่อย
อืม
หาเห็ดหลาย
คนเดียวเอ้ยได้หลายแล้วได้
ปาดมีดมีดเสียอีหลีเนี่ย
หลายแก่
โบนี่ผลงานดอกดอยก็เขา เมืองเห็ดเด้อจ้า
ขามันงามอยู่ ขามัน
หามีดก่อน ตัดขาแล้วนี่ว่าตอนนี้
อุ้ยอันนี้นี่ยังไงเลยเนี่ยพี่ เห็ดหรือว่าอีหยังนี่ พญาเห็ด
เขาเลยว่าโอ้ยสุนี่คือจะมาตัดขากองเอเลย
มีกระดอกงามๆพอดอกพอของพี่พิมพ์นะ
สิเอาไปให้ยังนี่ดอกเขามาใส่
ปาดยางหลายของพี่แอน เอากะสิว่า
ในรถไปเบิ้งในรถอีกพุ่นเต็มท้ายรถ
บ่
ในรถอีกว่ะ
ปาดพอรถเด้อเจ้า รถรถรถ จอดบนปูนเห็นคันหนึ่งเขาเจ้า คันหนึ่งกับไม้อย่างน้อยก็สองคนเนาะสองคนสามคนสี่คนเต็มป่าคุณนะเจ้า เหนื่อยไหมคะพี่พิมพ์ อันนี้เราครึ่งดอยหรือยังคะเนี่ย มีสองทางให้ต้องเลือกเดิน ไปทางไหนดีเฮา ลูกพี่คิดว่าพี่แอนเขาไปซ้ายหรือไปขวา เอองั้นเราไปทางนี้ อู้เจอแล้วเด้อเจ้านี่ดอกหนึ่ง พอดู เฮ้เอาเลย เดี๋ยวก็ไปตัดแข้งมันทีหลังเลยเจ้า โอ้นี่เห็นดอกหนึ่งเจ้า พี่เพิ่นให้อย่าบอกเอานี่อันนี้นี่นะ เดี๋ยวโบไปตัดแข้งมันเอา เอาแข้งมันเนาะพอดู โอ้ จนเต้าปีมันมาเอาอะเห็ดดอกมันใหญ่อะ พอดูเจ้านี่ มือลงดอยมือลงดอยโอ้ย ฟ้าวฟ้าวฟ้าว โอ้ย โอ้ย หนึ่งดอกสองดอกจ้ะ สามดอกหนูเอาบทตาเด้อพี่ สองดอกอุ้ยเจ็บ เจอปะจ้ะ โอ้ย อันนี้อีกดอกหนึ่งนะเจ้า นี่ ดอกกำลังงามเลย พอดู พอดูเจ้านี่ พอดูเจ้าพอแบกเสาะเห็ด โอ้อันนี้เขามาเอาไปแล้ว อ๋อสงสัยโบสิย่างตามห้อยนี่ล่ะ โอ้ยมีแต่ดอกงามๆแม่ อุ้ยนี่ห้า
เอาห้าไม่เห็นแล้วนี่
หนึ่ง
สองสามสี่ห้า
สองสาม
นี่ห้าเอาไปห้า
อุ้ยสาม สี่ สี่อู้ห้า ห้าดอกนี้ โอ้ เอ้ยได้หลายดอกแล้วเด้อเจ้านี่
เดี๋ยวสงสัยจะได้นี่แหละ เราจะได้ โอ้ยสาธุมา
สาธุมัน โอ้โห
สี่ดอก
ฮะสี่ดอก
สองสามสี่
ได้จ้าพี่ดีมามามาฝ่าวยางเอามาฝ่าวแย่งกันนี่ไหม พี่ดีมาเด้อสี่ดอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ดึงก่อนดอกหนึ่ง อ่ะให้หนูดึงเด้อดอกนี้ เดี๋ยวมันต้องมีไผ่จะค้นตกดอยละเฮ้านี่ อ่ะพี่ อ่ะปล่อยกิ่งมันลงไปลงดอย โอ้ยมันเถาว่าเป็นยังจ้ะ กินได้กินได้เอาขามันกินเนาะทั้งหน้าทั้งหน้า จ้า พี่พิมเจอเห็ดบ่ เจอเห็ดพี่พิมเจอเหรอ ฮะ เออ บัวก็เจอเห็ดแก่เหมือนกันค่ะ ดูด้วย โอ้ย เจอนี่อีกดอกหนึ่งแล้วเจ้า พี่พิมพ์เอามาก่อนเดี๋ยวเราไปตัดเอาขามัน โอ้ยบัวเจอเห็ดนะเจ้าโอ้ย โอ้ยแม่งไงโอ้ยล่วงพี่ดิบัวล่วงโอ้ย ต่ำแต่นี่ล่ะ ต่ำอยู่แต่เนี่ยพี่ดิ ต่ำอยู่แต่กิ่งไม้เนี่ย ไปก่อนไปก่อน โอ้ย พี่ดิ มุดยากอยู่เด้จ้ะนี่ สิกิ่งลงดอยแล้วนี่ ไหนนี่ โอ้โหพี่ดิ มันไปยากค่ะยากแน่ โอ้โห ข้านเขาแล้วเด้นี่ ปาดพี่ดิ พี่ดิเจ้าคือจังไม่ได้เห็ดไง
อ๋อทุ
ปาดอย่างโอ้แมนเลยล่ะ
แม่นบ่
แมนเลยแล้วนี่ว่าปาดเจ้าของแสบเจ้าของแสบ โอ้พี่ดิ
อ๋อคือได้หลายแท้นี่
มันไม่ได้เห็ด
เอา
พี่ดิเจ้าคือจังให้โบแม่นปะ
เอาเลยอันนั้น เออ
โอ้ยเอาเลยดีกว่าสันสิ
อืม
เอาเลยไหมใช่ไหม ปาด
นั่นละพอดีได้ถุงหนึ่งบาทนี่ <laughs> แม่นแน่นอนบ่นี่
ใส่เบิ้งเดพี่ดิ แน่นอนกินได้กินแล้วครั้งเดียวบ่ตาย
บ่
กินได้หลายครั้ง
เอามันจะดีเลย
<laughs> เบิ้งไหม ดีแมนแมนแมน เห็ดปลาหือนี่
ตายเลยบ่กินได้เลย
<laughs> พี่ดิเบิ้งของพี่ดิเด้
ฮะ
อื
โอ้ยมีแต่เห็ดเถ่า
ม ปาดพี่โทเห็ดเผาเอาละโอ้ยยังหนักเลยเด้อใจ
ว้าคือได้หลายแท้
กับพี่ดิเอาไห่มาหนึ่งอันนี่
โอ้ยดอกเดียวนึง
<laughs> ดอกเดียวก็เต็มถุงเลยพี่ดิ โอ้พี่ดิรอบโบแน่โบจะไปเอา โอ้ดอกไงดอกไง ดอกไงขนาดเลยเจ้านี่เขาดอก เอ้ยพี่ดิ บดึงมันออกบ่เบิดแหมเสียดายอ่ะ พอดอกบดึงออกบ่หมด นี่ไปเอาขา บุกป่า พี่พิมพ์ได้เยอะไหมคะ เต็มถังจ้า ใส่เบิ้งเนี่ยเอ๊ะถุงอันเนี้ย ถุงอันนี้
มาก็มานี่แหละ
แล้วคะ
ถุงเท้าฉันถอดแล้ว
อ๋อ โอ้ พี่พิมพ์ โอ้ยไม่แก่นะ ไหนดูหน่อย ว้ายพี่ ดอกเนี้ย ดอกเดียวนี่อิ่มเลยเนี่ย เบิ้งแนะเบิ้งแนะ ป้าแต่ละคนเบิ้งเขาได้กันไหม
เดี๋ยวไม่เจอไหมโยนกินน้ำ
เอาไปพัดเหรอ
อุ้ยเอาแต่ดอกงาม
เท่าคือกันละ
มันเอาแต่ดอก
ๆอุ้ย
นี่ก็ได้
งาม
เอาแต่ดอกงามๆ
นี่ก็เด้เต็มคุคือกันละพุ่น้
อุ ย
อืม
อุ
อันนี้ก็หาก็เก็บได้ปลาเห็นบ่นี่
้ย จ้า
เออนี่
หนูก็เพิ่งมาครั้งแรกพี่
อืม
อุ้ยเห็ดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเห็ดงามๆก่อน
นี
เบิ้งของโบ่ โบนี่ผลงานดอกดอยก็เขาอุ้ยพี่แอนพี่แอนพี่แอน
เอ๊ะไก่ ตาได้หลายอยู่บ่
ป้าดยังไงยังไงยังหลวง เบิ่งเห็ดเด้อจ้า
ขามันงามอยู่ ขามัน
หามีดก่อน
ของพี่เขา
มีดก็อยู่ในนี้ ตัดขาแล้ว ว่าตอนนี้
อุ้ยอันนี้นี่ยังไงเลยเนี่ยพี่ เห็ดหรือว่าอีหยังนี่ พญาเห็ด
มีดพี่เสียไปใส่
เห็นบอกเขาจะจอดอยู่นี่
เออมีท้าย
เสียอีเลียวตอนนี้มีดหน่อย
อืม
หาเห็ดหลาย
คนเดียวเอ้ยได้หลายแล้วได้
ปาดมีดมีดเสียอีหลีเนี่ย
หลายแกง
มีดเสียโหลดวะติ
อืม
มาเสียอีกตาหนึ่ง
เขาเลยว่าโอ้ยสุนี่คือจะมาตัดตัดขากอกไอ้เลย
เออ
โอ้บ่มันอยู่ละลายอยู่แล้วล่ะให้มัน
เขาโบว่าเขาเขาบ่รู้หรอกว่าไผมาเอานี่ ปาดหลายคัก
บัวา
หลายคักหลายแน่จ้ะเบิ่งของโบ
ว้าย
ผัวผัวว่ามาสิได้กินบ่ว่าสั่น
ว้ายเบิ่งแน่นะว่าสิ
พี่ดี
ได้หลายแท้นี่
มันมาเทใส่ห้ำเฮาแล้วเห็ดเพิ่น
อื มโอ้ยบ่เห็นบ่เห็นรับตารับตายิ้มก่อนนั่นล่ะ
ว้าได้หลายขนาดนี้มาน้ำหลังเขาซะ
ครั้งแรกพี่ครั้งแรกให้น้องได้
ตาได้หลาย เฮาย่างไก่มองไอ้หา
มีกระดอกงามๆพอดอกพอของพี่พิมพ์นะ
สิเอาไปให้ยังนี่ดอกเท่านี่ค่ะ
เอาฟองน้ำมันออกไหมเห็ด
คนขายหลายก็เลย
พี่พิมพ์ปลูกเห็ด
เดี๋ยวโยนข้าวเดี๋ยวโยนข้าว
ปลูกไว้ให้มันเกิดใหม่อีกปีหน้า
เออนั่นปลูกเห็ด <laughs> คนปลูกเห็ดวะเต้ จ้าเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะเจ้าพี่แอนช่องอีหยังก็
แอนดี้แฟมิลี่
อ่าจ้าพี่แอนก็ทำช่องนะเจ้าชื่อแอนดี้แฟมิลี่นะเจ้า
โลละสองพันห้า
ป๊าดพี่แอนบอกว่าต้องขายสามพันหมดละบอกว่าเนี่ยมันหายากเลย